โยสวัสดีครับท่านผู้ชมผม BLUDRANO วันนี้ผมจะเอาเกม 20 เกมที่ผมเคยแนะนำที่จะออกในปี 2023 มารวมกันในวิดีโอเดียว มีเกมหลายแบบเลยไม่ว่าจะเป็นเกมเอาชีวิตรอด เกมเล่นกับเพื่อนหรือเกมเล่นคนเดียวในเนื้อเรื่อง ชอบเกมไหนมากที่สุดพิมพ์มาในคอมเมนต์ให้ผมรู้เลยนะฮะ งั้นเราก็ไปเริ่มกันเลย เกมนี้มีชื่อว่า Small Land เป็นเกมเอาชีวิตรอดที่คุณถูกย่อส่วนให้เป็นคนตัวจิ๋ว ก็แปลว่าทุกสิ่งรอบตัวอย่างเช่นพวกหญ้าหรือหินหรือต้นไม้ก็ได้ใหญ่ขึ้น รวมถึงศัตรูอย่างเช่นพวกแมงมุมหรือพวกมดด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าใครเกลียดแมลงหรือแมงมุมยักษ์นะฮะก็ต้องไม่เล่นเกมนี้กันแล้วแหละ แต่ก็เป็นคอนเซปต์ที่เจ๋งดีนะฮะที่จะได้เอาชีวิตรอดเหมือนกับเป็นมดเลย มีรายละเอียดการสร้างบ้านและสร้างฐานได้ดีเลย แล้วก็มีสิ่งของให้ craft แล้วก็ไอเทมให้อัปเกรดเยอะเลย และหลายคนก็อาจจะหาว่าเกมนี้ copy เกมที่ชื่อว่า Grounded แต่ว่าเกมนี้ถูกเริ่มสร้างก่อนที่ Grounded เขาจะเริ่มกันอีก แต่ว่าก็ออกมาช้ากว่าแค่นั้นเอง ซึ่งผมก็ได้ลอง Grounded ไปแล้วนะฮะ แล้วผมก็ชอบมากด้วย ผมก็เลยคิดว่าผมน่าจะลองเล่นเกมนี้ดู ก็จับตาดูกันไว้นะฮะ จะออกในปี 2023 เกมนี้มีชื่อว่า The Lost Wild เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดแบบสยองขวัญที่คุณจะได้อยู่ในโลกที่มีพวกไดโนเสาร์อยู่ด้วย ก็ถ้าใครชอบเล่นเกมน่ากลัวที่ทำให้ตัวเองตกใจอะไรพวกนี้ก็ลองเล่นเกมนี้กันดูได้ ส่วนตัวผมเองนะฮะเกมแนวสยองขวัญหรือเกมที่ทำให้น่ากลัวก็ไม่ค่อยใช่แนวผมเท่าไหร่ แต่เพราะว่ามันเกี่ยวกับไดโนเสาร์ด้วยผมก็เลยคิดว่าน่าสนใจอยู่ ถ้าสนใจเกมแนวนี้กันก็สามารถรอสำหรับ 2023 ได้เลย เกมนี้มีชื่อว่า Palworld ก็จะเป็นเกมที่คุณจะได้อยู่ในโลกที่มีการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับพวก monster ที่มีชื่อว่า Pal ซึ่งก็จะเป็นตัวละครที่คล้ายกับพวกโปเกมอนเลยนะฮะ art style ก็จะคล้ายๆกันเลย ซึ่งเกมนี้คุณจะสามารถสร้างกองทัพได้โดยการใช้พวก Pal โดยการให้พวก Pal ช่วยในการสร้างบ้านทำสวน หรือสร้างโรงงานในการผลิตอาวุธ และก็คอยสร้างกองทัพของคุณได้ ก็เป็นเกมที่ภาพสดใสน่าเล่นดีนะฮะ ใครสนใจก็รอ 2023 ได้เลย เกมนี้มีชื่อว่า Stalker 2 Heart of Chernobyl เป็นเกมแนวยิงปืนเอาชีวิตรอดที่จะออกแนวสยองขวัญด้วย จะเป็นเกมที่เน้นเนื้อเรื่อง Developer ของเกมนี้ได้ใช้ Unreal Engine 5 ในการสร้างเกมนี้นะฮะ แปลว่าเกมนี้จะต้องภาพสวยมากอย่างแน่นอน เป้าหมายของเขาก็คือให้ผู้เล่นรู้สึกว่าเกมนี้มีชีวิตชีวาเหมือนโลกจริง ซึ่งพื้นที่ของเกมนี้ก็จะเกี่ยวกับนิวเคลียร์ ในเกมนี้ก็เลยจะมีศัตรูที่ถูกกลายร่างมาจากนิวเคลียร์ เกมนี้วันออกยังไม่แน่นอนนะฮะ หวังว่าจะออกในปี 2023 แต่ก็อาจจะช้ากว่านั้นอีก เกมนี้มีชื่อว่า Sons of the Forest เป็นเกมเอาชีวิตรอดที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้ถึง 8 คนเลย โดยที่คุณจะต้องสร้างบ้านและสร้างฐานตอนกลางวัน และพอพระอาทิตย์ตกพอกลางคืนนะฮะจะต้องกันฐานโดยการที่จะมีพวกปีศาจมาบุก เกมนี้ไม่ว่าจะเป็นการขุดดินหรือตัดต้นไม้มาทำเป็นฟืน ก็จะมีความเหมือนจริงมากเลย การสร้างหรือ craft ของในเกมนี้จะมี step ที่จะต้องทำที่เหมือนจริงมาก ก็เป็นความฝันของคนที่อยากเล่นเกมเอาชีวิตรอดที่เหมือนจริงเลย ก็ถ้าใครมีกลุ่มเพื่อนที่หาเกมเล่นกันอยู่ผมว่าเกมนี้ใน 2023 จะสนุกมาก เกมนี้ก็คือ Ark ภาค 2 นั่นเอง เป็นเกมการเอาชีวิตรอดที่มีไดโนเสาร์แล้วก็สามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ หลายๆคนก็น่าจะรู้จักหรือเคยเล่นเกม Ark ภาค 1 กันมาแล้ว ซึ่ง Ark ภาค 2 ก็ได้ถูกแถลงมาแล้วนะฮะ แล้วก็มีตัวอย่างออกมาให้ดูกัน ภาพของ gameplay หรือภาพของการเล่นจริงๆนะฮะ ก็ยังไม่ได้ออกมา ก็จะมีแต่แค่ตัวอย่างจากฉากเนื้อเรื่อง แต่ว่าภาคแรกออกมานานมากแล้ว แต่ภาพก็ยังสวยอยู่นะฮะทำมาจาก Unreal Engine 4 ซึ่งตั้งแต่ตอนนั้นมานะฮะ Unreal Engine 5 ก็ได้ออกมาแล้ว ซึ่งก็มีชื่อเสียงอย่างดีเลย เพราะผมไปดูตัวอย่างมานะฮะ Unreal Engine 5 ทำภาพได้สวยมาก ซึ่งผมก็เลยมั่นใจว่าเกมนี้จะต้องออกมาแบบสวยมากแน่นอน ก็ใครชอบเล่นเกมแนว Survival หรือชอบ Ark ภาค 1 ก็ต้องลองเล่นเกมนี้กันอย่างแน่นอนเลยนะฮะ จริงๆเกมนี้จะต้องออกมาตอนท้ายปี 2022 แต่ว่าถูกเลื่อนเป็นปีหน้าแทนนะฮะ 2023 และนักแสดงชื่อดังอย่างวินดีเซลที่มาจาก Fast and Furious ก็จะมาอยู่ในเกมนี้ด้วย เกมนี้ชื่อว่า Dead Island 2 เป็นเกมที่ชาวเกมเมอร์ทุกคนกำลังรอกันมานานมากเลย ภาคหนึ่งก็ออกมาตั้งแต่ 9 ปีที่แล้วนะฮะ เราก็รอมานานมากกว่าเกมนี้ภาค 2 จะออกมาใหม่ และในที่สุดเกมเอาชีวิตรอดจากพวกซอมบี้แบบสะใจก็ได้กลับมาแล้ว ภาคหนึ่งของเกมนี้มีประวัติที่น่าเชื่อถือดีนะฮะ เพราะว่าภาคหนึ่งทุกคนก็ชอบเกมนี้กันดี ผมก็เลยว่าภาค 2 น่าจะสนุกมาก ยิ่งผมนะฮะเป็นคนที่ชอบเล่นเกมยิงซอมบี้อยู่แล้ว พอได้เห็นตัวอย่างจากเกมนี้ก็ตื่นเต้นมากเลย เพราะทุกคนก็นึกว่าเกมนี้ถูกยกเลิกไปแล้ว เพราะเคยมีตัวอย่างที่ออกมาเมื่อหลายปีที่แล้ว แล้วก็ไม่มีเกมออกมาเลย เหมือนกับว่าเขายุบโปรเจกต์ไปแล้วก็มาเริ่มทำใหม่ ซึ่งครั้งนี้ก็น่าจะออกแบบแน่นอนเลย เขาก็ได้ตั้งวันออกเป็นเดือนกุมภาของปี 2023 นั่นเอง ซึ่งก็แปลว่าต้องรออีกแค่ไม่กี่เดือน แล้วถ้าใครไม่คุ้นกับเกม Dead Island กัน เกมนี้จะเป็นเกมการต่อสู้กับซอมบี้ที่แบบว่าเน้นความสะใจนะฮะ ผู้สร้างเกมนี้ก็ได้บอกมาว่าเป้าหมายของเขานะฮะ คือให้ผู้เล่นได้ไปสู้กับซอมบี้ในแบบที่ตัวเองอยากเล่น หรือว่าการสู้แบบซอมบี้ที่สะใจนั่นเอง แล้วเกมนี้ก็เคยถูก confirm ไว้ว่าจะสามารถเล่นได้กับเพื่อนถึง 8 คนกันเลยด้วย ก็สำหรับเกมที่กำลังจะออกนะฮะ เกมนี้เป็นหนึ่งในเกมที่น่าสนใจที่สุดเลยผมว่า เกมนี้ก็คือ Dead Space Remake ก็คือการเอาเกมเก่าแบบ Dead Space นะฮะมา remake หรือการทำเป็นเกมใหม่นั่นเองโดยการพัฒนาภาพ Dead Space เป็นเกมเอาชีวิตรอดในอวกาศ ที่จะมีพวกปีศาจหรือซอมบี้ให้ยิงกัน ซึ่งผมนะฮะเป็นคนที่พลาดเกม Dead Space ไปตอนที่มันเพิ่งออกมาใหม่ แต่ก็ได้ยินชื่อเกมนี้ตลอดนะฮะว่า Dead Space มันเป็นเกมที่ดีมาก และผมเป็นคนที่ชอบเล่นเกมไซไฟยิงซอมบี้อยู่แล้ว แต่ก็ไม่ได้กลับไปเล่นเพราะเกมมันดูภาพเก่าเกิน ผมก็เลยดีใจมากที่เกมนี้ออกมา ผมจะได้ลองเล่นเกมนี้สักที ก็ถ้าใครเป็นแฟน Dead Space อยู่แล้วพลาดเกมนี้ไม่ได้เลย ส่วนใครที่สนใจเกมนี้แต่ไม่เคยได้เล่นก็ถึงเวลาแล้วนะฮะ จะออกมาต้นปี 2023 เลย เกมนี้มีชื่อว่า The Day Before เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดที่จะอยู่ในเมืองที่คุณจะต้องสู้กับพวกซอมบี้ แล้วก็จะเป็นเกมออนไลน์ MMO ด้วยนะฮะ แปลว่าจะมีผู้เล่นอื่นเยอะมากทำให้ผมนึกถึงเกม The Division นั่นเองที่จะมีคนเยอะอยู่ในเมืองนะฮะ แต่ว่าจะมีซอมบี้อยู่ด้วย และในเกมนี้ก็จะมีการ loot ไปเอาของมาให้ตัวละครของคุณ ซึ่งผมว่าในเกมนี้มี map ที่สุดยอดมาก เพราะว่าคุณจะสามารถเข้าไปในห้าง แล้วก็ไป loot ของในห้างนะฮะ อย่างเช่นไปร้านเสื้อผ้าแล้วก็ไปเอากระเป๋าเขามาใส่ แล้วภาพของเกมนี้ก็สวยมากด้วย Developer บอกว่าเกมนี้จะออกมาในปี 2023 แต่ว่าก็ไม่แน่ใจนะฮะว่าจะมี delay หรือเปล่า แต่ผมก็สนใจเกมนี้มากเลยหวังว่าจะออกมา เกมนี้มีชื่อว่า The Nightingale เกมนี้จะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดออกแนวแฟนตาซี โดยที่จะมีโลกหรือมิติอื่นให้คุณได้ผจญภัยกันด้วย ก็จะมีพวกสัตว์ที่ประหลาดดีนะฮะในแต่ละมิติ ซึ่งคุณก็จะเป็น Realm Walker หรือคุณที่จะสามารถเดินทางไปมิติอื่นได้ โดยการใช้พวก teleport นะฮะที่จะถูกสร้างได้ในเกม โดยการ craft พวกการ์ดนะฮะที่คุณจะสามารถเลือกได้ว่าจะไปมิติไหน เป็นเกมออนไลน์ที่คุณสามารถเล่นคนเดียวหรือเล่นกับเพื่อนก็ได้ แต่ละมิติก็จะมีความแตกต่างเป็นของตัวเองทำให้การผจญภัยในเกมนี้น่าสนุกมาก ก็จะสามารถเดินทางไปเอาของหรือไอเทมมา craft ได้ แล้วก็จะให้ผู้เล่นเลือกนะฮะว่าอยากจะสร้างฐานอยู่ที่มิติไหน ซึ่งในการสร้างบ้านหรือสร้างฐานในเกมนี้ผมบอกเลยว่าเจ๋งมาก มีรายละเอียดที่ดีแล้วก็สามารถสร้างได้เยอะเลย แล้วก็จะมีศัตรูหลายแบบให้คุณได้ไปเจอกันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นพวกยักษ์หรือสัตว์แปลกๆที่จะออกแนวแฟนตาซีสำหรับเกมที่น่าสนใจในปี 2023 ผมว่าผมสนใจเกมนี้มากที่สุดเลย เพราะผมเป็นคนที่ชอบเล่นเกมเอาชีวิตรอดมาก และเกมนี้ก็จะมีภาพ art style ที่น่าสนใจดี แล้วก็มีโลกที่น่าสนใจด้วย เกมนี้มีชื่อว่า Assassin's Creed Mirage ก็จะเป็นภาคล่าสุดของแฟรนไชส์เกมชื่อดังอย่าง Assassin's Creed โดยที่ภาคนี้แฟนพันธุ์แท้ของ Assassin's Creed ก็จะดีใจมากเลย เพราะสองสามภาคที่ผ่านมาเกมรู้สึกไม่เหมือน Assassin's Creed แล้วนะฮะ เกมเปลี่ยนไปเยอะเกิน แต่ว่าภาคนี้เขาบอกว่าจะเอากลับไปเป็นเหมือนเมื่อก่อน ก็จะเน้นการ parkour ปีนป่ายตึกอย่างมีสไตล์แล้วก็ลอบสังหารศัตรูนั่นเอง ภาคนี้คุณจะได้เล่นเป็นบาซิม เป็นคนที่โตมาด้วยตัวเองตั้งแต่เด็ก และต้องขโมยของกลายเป็นโจรเพื่อที่จะเอาชีวิตรอด แต่พอโตมาก็ได้เข้าร่วมกลุ่ม Assassin's Creed ใครชอบเกมแนว Stealth หรือชอบเกม Assassin's Creed สมัยก่อนก็พลาดเกมนี้ไม่ได้เลยนะฮะในปี 2023 เกมนี้มีชื่อว่า Hollow Knight Silksong ก็จะเป็นภาค 2 ของเกม Hollow Knight ถ้าใครไม่รู้จักหรือไม่เคยเล่นภาค 1 เกม Hollow Knight เป็นที่ชื่นชอบของเกมเมอร์ทั่วโลก เพราะทุกคนก็บอกกันว่าเกมนี้เป็นหนึ่งในเกมอินดี้ที่ดีที่สุดตลอดกาลเลย เพราะฉะนั้นทุกคนก็รอเกมนี้ออกมานานมากแล้วและในที่สุดตัวอย่างก็ได้ออกมาแล้ว อย่างที่เห็นเลยนะฮะว่าเกมนี้มี art style ที่น่าสนใจมาก แต่ว่านอกจากภาพแล้วเกม Hollow Knight เป็นเกมที่ดังมากเพราะว่า gameplay เพราะว่าการเล่นของเกมนี้เป็นเกมที่ท้าทายแต่ว่าสะใจ ถึงแม้ว่าจะเป็นเกมอินดี้ที่ยากมาก แต่การควบคุมตัวละครและการต่อสู้ combat ของเกมนี้ทำให้สนุกและก็สะใจอยู่ดี ถ้าใครยังไม่เคยลองเล่นภาคหนึ่งผมขอแนะนำให้ไปเล่นภาคหนึ่งกันก่อน แล้วเดี๋ยวเกมนี้จะออกมา 2023 นะฮะ
Your new mission is to kill the Justice League.
เกมนี้มีชื่อว่า Suicide Squad Kill the Justice League ในเกมนี้คุณจะได้เล่นเป็นกลุ่ม Suicide Squad ได้บังคับตัวละครอย่างเช่น Deadshot Harley Quinn King Shark หรือ Captain Boomerang โดยที่เป้าหมายของเกมนี้ก็คือคุณจะต้องไปจัดการกับพวก Justice League ซึ่งก็คือพวก Batman Superman หรือ The Flash โดยที่เหมือนกับว่าพวกฮีโร่ใน Justice League ได้ถูกบังคับสมองอยู่ กลุ่มของ Suicide Squad ก็เลยถูกสั่งให้ไปจัดการ เกมนี้สามารถเล่นได้คนเดียวหรือเล่นแบบ co-op กับเพื่อนก็ได้ โดยที่การเล่นคนเดียวคุณจะสามารถสลับตัวละครระหว่างการต่อสู้ได้เลย ซึ่งแต่ละตัวละครก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไป ก็ถ้าใครเป็นแฟน Suicide Squad หรือแฟน DC ก็รอเกมนี้ได้เลยนะฮะในปี 2023 เกมนี้มีชื่อว่า Redfall เป็นเกมยิงปืนเอาชีวิตรอดที่คุณจะสามารถไปล่าแวมไพร์กันได้ เป็นเกมออนไลน์ที่สามารถเล่นคนเดียวหรือเล่นกับเพื่อนก็ได้ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมสยองขวัญที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้ที่ผมว่าน่าสนใจมาก ถ้าท่านผู้ชมคนไหนเคยเล่นเกม Left 4 Dead แล้วชอบเกมนั้น ก็ต้องลองเกมนี้ตอนที่ออกมา 2023 กันแล้วแหละ ในเกมนี้จะมีคลาส4คลาสเป็นตัวละครนะฮะให้เลือกกัน และคุณก็จะสามารถอัปเกรดตัวละครของคุณไม่ว่าจะเป็นปืนหรือ skill ability เหมือนกับเกม RPG เลย ก็จะทำให้คุณไปสามารถล่าแวมไพร์ในแบบของตัวเอง
There's no pretending. Till the morning.
เกมนี้คือ Death Stranding 2 เป็นเกมที่ถูกกำกับโดยโคจิมะเป็นผู้กำกับของทีมที่สร้างเกมที่ทุกคนก็ชอบกัน เกม Metal Gear นั่นเอง เขาก็ได้สร้างเกมที่มีชื่อว่า Death Stranding และนี่ก็คือภาค 2 ของเกมนั้น เกมนี้เป็นเกมที่แนะนำยาก เพราะว่าเกมนี้มีความคิดและการจินตนาการที่ค่อนข้างจะทำให้เกมไม่ค่อยเหมือนเกมอื่นเท่าไหร่ โดยที่ภาพกราฟิกของเกมนี้ 10 เต็ม 10 เนื้อเรื่องก็สุดยอดมาก เป็นเกมที่ดังเพราะเนื้อเรื่องจริงๆ แต่ปัญหาก็คือ gameplay ภาคหนึ่งของเกมนี้ส่วนใหญ่จะมีแต่การเดิน การต่อสู้หรือ combat แทบไม่มีเลย โดยที่การเล่นส่วนใหญ่คุณจะเป็นคนส่งของก็คือการเดินทางไปจากจุด A ไป B แล้วก็เอาของไปส่ง แล้วหลายคนเลยคิดว่าเกมนี้ภาค 1 น่าเบื่อ ซึ่งภาค 2 ข้อมูลของการเล่นก็ยังไม่ได้ออกมา ก็หวังว่าเขาจะเปลี่ยนการเล่นให้มันสนุกขึ้น แต่เนื้อเรื่องและภาพก็แน่นอนนะฮะผมว่าเกมนี้จะต้องสุดยอดแน่นอน และแน่นอนเพราะเกมในเนื้อเรื่องถ้าใครยังไม่เล่นภาค 1 เล่นเกมภาค 1 ก่อนนะฮะก่อนที่จะมาเล่นเกมภาค 2
Come meet my crew, Sam.
So let love warm you till the morning.
ชื่อของเกมนี้ก็คือ Final Fantasy XVI ก็เป็นเกมที่ 16 ของแฟรนไชส์ Final Fantasy แล้ว ก็จะเป็นเกมแนว RPG รายละเอียดของเกมนี้ยังไม่ออกมาเยอะมาก แต่เรารู้เนื้อเรื่องว่าในภาคนี้จะมี 6 ฝ่ายที่กำลังทะเลาะกันอยู่เพราะมีโรคระบาดกำลังเกิดขึ้น ซึ่งโรคนี้ก็มีชื่อว่า Blight ก็ถ้าใครสนใจเกม RPG ที่จะต้องใช้เวลาในการเล่นประมาณ100กว่าชั่วโมง แล้วก็ไปสู้กับพวกปีศาจหรือสัตว์ป่าแฟนตาซี อย่างเช่นพวกมังกร ก็ต้องติดตามเกมนี้ไว้แล้วจะออกใน 2023 เกมนี้มีชื่อว่า Star Wars Jedi Survivor เป็นภาคต่อจาก Star Wars Jedi Fallen Order ก็จะเป็นเกมที่อยู่ในโลกของ Star Wars ที่คุณจะได้เล่นเป็น Jedi ภาคแรกก็ได้ออกมาสักพักหนึ่งแล้ว ถ้าใครไม่ได้เล่นกันผมแนะนำให้ย้อนกลับไปเล่นก่อน เป็นเกม Star Wars ที่ภาพสวยมาก แล้วก็มีการต่อสู้ที่มันมากด้วย เนื้อเรื่องของเกมนั้นก็ดี ผมเลยมีความหวังว่าเกมนี้จะต้องเป็นเกมที่ดีมากแน่นอน เกมนี้มีชื่อ Spiderman 2 ถ้าใครดูchannel ผมบ่อยนะฮะ ผมเล่นเกม Spiderman ภาค 1 ให้ดูกันเยอะเลย ซึ่งภาค 2 ก็จะออกมาแล้วก็เกี่ยวกับ Venom ด้วย เป็นตัวละครที่ผมชอบมากที่สุดเลยสำหรับตัวร้าย ซึ่งภาคนี้จะมี Spiderman อีกคนหนึ่งที่ชื่อว่า Miles อยู่ด้วย ข้อมูลเกมนี้ยังไม่ออกมาเยอะนะฮะ มีแค่ตัวอย่างนี้ แต่ว่าภาค 1 ของเกมนี้ภาพสวยแล้วก็เนื้อเรื่องสนุกมาก ผมเลยคิดว่าเกมนี้น่าจะสนุกด้วย เกมนี้มีชื่อว่า Starfield เป็นเกม RPG ในอวกาศ ซึ่งผมก็ตื่นเต้นสำหรับเกมนี้มาก เพราะว่าเกมนี้ผู้สร้างเดียวกับ Fallout Fallout เป็นเกม RPG ที่ผมชอบมากนะฮะ ถ้าใครไม่รู้จักกันเกมนี้จะเป็นเกมเนื้อเรื่อง ที่คุณจะมีอิสระในการเลือกว่าจะเกิดอะไรขึ้นโดยการตัดสินใจ โดยเวลาที่คุณคุยกับ NPC เขาก็จะมีตัวเลือกคำตอบให้คุณเลือกว่าคุณอยากตอบว่าอะไร ซึ่งการเลือกคำตอบก็สำคัญมากเพราะว่าคุณจะสามารถเปลี่ยนโลกหรือเปลี่ยนเนื้อเรื่องได้เลย อย่างเช่นถ้า NPC ให้ quest ผมนะฮะในการช่วยเขา ผมก็อาจจะตอบว่าได้แล้วก็ไปช่วยเขาแต่ว่าจริงๆแล้วผมหักหลังเขาแล้วก็ไปช่วยศัตรูแทน ก็จะเปลี่ยนเรื่องให้ NPC คนนั้นเกลียดผม แล้วทำให้ศัตรูมาชอบผมแทน นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของอิสระที่คุณจะได้ในการเล่น story ของเรื่องนี้ คุณก็จะสามารถสร้างฐานในอวกาศและสร้างยานได้ด้วย มีปืนและไอเทมให้คุณ craft กันเยอะมากเลยในเกมนี้ แล้วก็มี skill ability ให้คุณอัปเกรดกันด้วยในระหว่างการเล่น สิ่งที่น่าทึ่งของเกมนี้ก็คือจะมีดาวเป็นพันดวงให้คุณได้ไปผจญภัยกัน คุณสามารถขับยานไปดาวต่อดาวได้เลย เป็นเกม RPG ที่ใหญ่มาก ผมว่าผมน่าจะใช้เวลาประมาณ 200-300 ชั่วโมงในเกมนี้ ก็จะออกในปี 2023 นะฮะ
The choices you make now will define the legacy of Hogwarts.
เกมนี้มีชื่อว่า Hogwarts Legacy ก็จะเป็นเกมที่อยู่ในโลกเวทมนต์ของ Harry Potter แต่แค่อยู่โลกเดียวกันเฉยๆนะฮะ เรื่องไม่เหมือนกัน โดยที่เรื่องของเกมนี้จะเกิดขึ้นก่อนที่ Harry Potter จะมาเป็นนักเรียน คุณก็จะได้เล่นเป็นนักเรียนของ Hogwarts เกมนี้เป็นเกม Open World หรือเปิดโลกกว้างนั่นเองแปลว่าพื้นที่ของ map จะใหญ่มากและคุณจะสามารถเดินไปไหนก็ได้ในโรงเรียนหรือนอกโรงเรียนก็ตาม ใครที่ชอบหนัง Harry Potter อย่างผมก็ต้องเล่นเกมนี้อย่างแน่นอนนะฮะ จะได้ลองเล่นเป็นนักเรียนใน Hogwarts และได้ประสบการณ์ของตัวเอง เกมนี้จะออกต้นปี 2023 เดือนกุมภาพันธ์วันที่ 10 ซึ่งก็อีกแค่ไม่กี่เดือนก็หวังว่าเขาจะไม่เลื่อนนะฮะ เพราะผมอยากเล่นเกมนี้มาก ผมแนะนำเกมอีกเยอะเลย ถ้าใครไม่อยากพลาดกันก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะฮะ ชอบเกมไหนกันก็คอมเมนต์ไว้ด้วย เดี๋ยวเจอกันคราวหน้าผมBLUDRANO สวัสดีครับ